วิธีการดูแลก็คือใบเลี้ยงแก่ๆ แล้วก็จะเอาออกด้านล่าง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Koy Garden ค่ะ การปลูกกะหล่ำปลีนะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตมากๆ แล้วก็เป็นจำนวนมาก นิยมปลูกกันในแปลงผักนะคะ ทำแปลงผักนั่นเองค่ะ ซึ่งก้อยก็จะแชร์เทคนิคการทำแปลงผักโดยการนำเทคนิคดีๆ มารวมไว้ แล้วก็เข้าใจง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามมารับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ วิธีการปลูกกะหล่ำปีก็จะมีด้วยกัน2วิธีใหญ่ๆค่ะ วิธีการแรกก็คือการหยอดเมล็ดในแปลงผักโดยตรงโดยการทำแปลงผักขึ้นมาก่อน จากนั้นก็หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็ถอนแยกออก แล้วก็นำดินที่ผสมปุ๋ยแล้วนะคะ มาทำการปิดโคนทีหลัง วิธีการนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการถอนแยกค่ะ ส่วนวิธีอีกวิธีหนึ่งซึ่งก้อยจะนำเสนอวันนี้ก็คือการเพาะต้นกล้าให้เป็นต้นกล้าอ่อนก่อน จากนั้นก็จะแยกมาปลูกในแปลงที่เราทำไว้แล้วนะคะ วิธีการนี้ก้อยถนัดมากที่สุดค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ ก้อยก็จะผสมดินไว้สำหรับปลูกผักค่ะ โดยมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้เลยค่ะ จากนั้นก้อยก็จะทำการใส่ดินในภาชนะค่ะ เหลือขอบไว้นิดนึง แล้วก็จัดการโรยเมล็ดไว้แบบในวิดีโอเลยค่ะ หลังจากที่หยอดเมล็ดแล้ว ก้อยก็จะรดน้ำวันละ1ครั้ง ถ้าอากาศแห้งมากก็วันละ2ครั้งเช้าเย็นค่ะ เอาไว้ในที่ร่มรำไรจนกระทั่งต้นงอกดีนะคะ มีใบจริงอย่างน้อย1ใบก็จะจับแยกค่ะ
ตอนนี้กะหล่ำปีก็จะ อายุได้1อาทิตย์แล้วค่ะ 1อาทิตย์ก็จะเห็นว่ามันจะมีหญ้านะคะขึ้น เราก็พยายามถอนหญ้าออกด้วย เพราะว่าหญ้ามันจะไปแย่งน้ำแย่งอาหาร ทำให้ต้นกะหล่ำปีที่เราเพาะไว้ไม่โตเท่าที่ควรค่ะ ประมาณ1อาทิตย์กะหล่ำปีของเราก็จะเริ่มมีใบจริงค่ะ แต่ว่าใบจริงของเขายังอยู่เล็กๆนะคะ อยู่ด้านในเนี่ยค่ะ อยู่ด้านในเล็กๆ นี่คือใบเลี้ยงข้างในเล็กๆนะคะ คือใบจริง เดี๋ยวรออีกสักประมาณ1อาทิตย์ครึ่งถึง2อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวก็จะหาวันเวลาว่างๆมาแยกกะหล่ำนะคะ บัวรดที่มีแรงดันน้ำเยอะจะทำให้ต้นของเขาหัก หรือว่าช้ำแล้วก็ตายได้นะคะ วิธีการรดของก้อยก็คือก้อยจะใช้ฟ็อกซี่อันนี้ค่ะ น้ำเปล่าของเราเนี่ยแหละค่ะ ปกติ แล้วก็ทำการรดน้ำแทนบัวรดค่ะ ฉีดแบบนี้ วันละ1ครั้ง ช่วงเช้าก็ได้ ช่วงเย็นก็ได้ แต่ว่าการรดแบบนี้น้ำมันจะได้น้อยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องรดหรือว่าฉีดพ่นให้มันชุ่มนิดนึงค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเตรียมแปลงให้เรียบร้อยก่อนค่ะ วิธีการเตรียมแปลงแล้วก็ผสมดินเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อเราเตรียมแปลงแบบนี้แล้วเราก็จะไปถอนต้นกล้าที่เราเพาะไว้ในกระถางค่ะ วิธีการในการถอนต้นกล้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนแรกก็จะวางต้นพันธุ์ก่อนนะคะว่าเราจะปลูกไว้ความห่างความชิดเท่าไหร่ ก็จะวางไว้เป็นแนวก่อน เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ ทำการขุดเป็นหลุม แล้วก็เราจะฝังต้นกล้านะคะ ตั้งแต่บริเวณใบเลี้ยงลงมาถึงราก เราก็จะฝังไว้ใต้ดิน ส่วนด้านบนเราจะอยู่ข้างบนดินค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทำทั้งหมดเลยค่ะ เราปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรดน้ำวันละ1ครั้ง แต่ถ้าอากาศแห้งมากเกินไป เราก็จะรดวันละ2ครั้ง คือเช้ากับเย็น แล้วก็เราควรจะทำที่บังแดดให้กับต้นไม้ก็ประมาณ3วันแรก เพื่อให้ต้นไม้เขาฟื้นตัว แล้วก็ไม่ได้รับอันตรายจากแสงแดดค่ะ หลังจาก3วันเราถึงจะเริ่มเอาที่บังแดดออกค่ะ ปลีก็ต้นเริ่มที่จะตั้งตัวได้แล้ว จากระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์ เป็นแถวยาวนี่เลยนะคะ นี่คือกระหล่ำทั้งหมดเลยค่ะ กระหล่ำก็ปลูกไว้แค่ไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ปลูก แล้วก็ปลูกไว้ในกระถางด้วย ค่ะ ก้อยมาอัปเดตผักกระหล่ำนะคะ ที่ก้อยปลูกในแปลง ตอนนี้ก็อายุประมาณ 3 อาทิตย์แล้วค่ะ 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ก็ประมาณ1เดือนนะคะ จะเห็นว่าต้นเขาก็เริ่มที่จะต้นใหญ่ขึ้นนะคะ ประมาณเกือบฝ่ามือได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้รากเขาก็เริ่มที่จะลอยนะคะ ก้อยถึงจะต้องเอาดินมากบโคนไว้ลักษณะนี้ พอเรากบโคนไว้เนี่ยต้นมันก็จะเขียวสดแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปในการดูแลก็คือการถอนหญ้า ดูแลเรื่องหญ้านะคะ หญ้าจะขึ้นมาเยอะมาก หญ้าพวกนี้มันก็จะแย่งน้ำแย่งอาหารจากต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เขาแคระแกนนะคะ ไม่โตเท่าที่ควร อย่างเงี้ยนะคะ ก้อยก็ถอนออก เพราะว่าก้อยไม่ได้ปลูกนะคะ ผักโขมป่า ปัญหาที่พบบ่อยในการปลูกกะหล่ำปีนะคะ ก็คือพวกหนอนใบ หนอนใยต่างๆ มันจะมาทำการกินยอดอ่อนของกะหล่ำปีของเรานะคะ วิธีการดูแลป้องกันก็คือการใช้น้ำส้มควันไม้ค่ะ ฉีดวันเว้นวันได้หรือว่าอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ฉีดเน้นบริเวณยอดอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบริเวณยอดเนี้ยคือจะโดนก่อนเพื่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกกะหล่ำนะคะ พืชอย่างอื่นก็เจออย่างเช่นแรดิช หรือว่าพวกเกี่ยวกับพวกหัวผักกาดแบบนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกัน หนอนใยมันจะเข้าไปกินนะคะ ก้านนะคะ อยู่ในก้านเลย นอนในก้านเลยนะคะ แล้วก้านมันก็จะค่อยๆเหี่ยว เราจะสังเกตได้จากการที่ก้านมันเหี่ยว แล้วก็ใบมันแหว่งนะคะ เราก็ต้องฉีดไว้ หรือว่าวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีนี้จะสะดวกรวดเร็วก็คือการมาเปิดดู มาหาดู มามองดูนะคะ ยอดไหนที่มันโดนอย่างเงี้ย เราก็กำจัดหนอนไปได้เลยโดยใช้มือบี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก้อยก็จะอัปเดตวิธีการปลูก กะหล่ำปลีญี่ปุ่นนะคะ เป็นระยะระยะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนนะลูก อันไหนครับ อันนี้ของเล่นเกงกิเหรอ เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ฮะ ของเล่นนะ เก่งมาก อันนี้ล่ะครับ นี่อะไร อ๋อ พลาสติกเหรอ แล้วที่นี้เรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร ฮะ ไม้กวาด อะไรนะ ไม้กวาด เก่งมาก ไม้กวาดสีแดง น้องเก่งพูดได้ไหมลูก ไม้กวาดสีแดง ไม้กวาดสีแดง โอเค เสร็จแล้วไปล้างมือ ไปล้างมือนะ ไปล้างมือ ไปล้างมือครับ เดินไปล้างมือ นู่นที่ล้างมืออยู่นู่น น้ามาเก็บให้นะ ไปล้างมือ ล้างมือเลย สองมือเลยครับ เก่งมากลูก โอเค ไปเช็ดมือ เช็ดมือนะ เช็ดมือที่ไหน อ่ะเช็ดมือเร็ว เก่งมากเลย โอเค เข้าบ้านกันนะ กินข้าว เก็บมะละกอด้วยลูก มะละกออยู่ไหน เอามะละกอเข้าไปในบ้านด้วยครับ เมื่อกี้มาม่าเก็บมา ขอบคุณครับ